ทุกอย่างบนโลกใบนี้ High Savage Love This is my break your heart ร้องไม่เป็น
คุณผู้ ชมคะสัปดาห์นี้นะคะบอกเลยไม่เชิญเขามาไม่ได้ค่ะ เพราะว่า3วันที่ผ่านมามีแต่ข่าว
จอมมี่ฮัลโหล ต่อไปนี้เชอจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้าให้หมดเลย กุ้มใจเลย user จะเห็นเชอ เป็นหมูนะคะบอกว่าถ้าเชอไลฟ์ไปสักปีหนึ่งอะ user ก็จะเห็นเชออ้วนขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันค่ะว่าเชอจะกินให้เยอะๆชอบแบบนี้ ถ้าอ้วนจะชอบอยู่ไหมล่ะ ปานานาปาปากินเหมียวอะเปล่า เมียววันนี้เชอก็เป็นอ้าวแล้วหูข้าง <laughs> ทำไมมันเป็นงั้นน่ะไม่หูไปอยู่ข้างหลังอะ ขอปิดหูดีๆก่อนเลย เออมีอะไรกินบ้างเนี่ยวันนี้ขนมในกระเป๋านี่แหละ บัวบัวบัว แล้วหูอะไรเนี่ยแล้วหูบอกแล้วเราจะอ้วนไป100 โลไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้ก็อ้วนแล้วค่ะพี่ชาตรีทำไมรุนแรงกับเชอจังไม่เห็นอ้วนเลยก็ยังผอมอยู่น่ารักน่ารัก น่ารักเหมือนเด็กน้อย สุดผอม ทำไมหูแมวไม่เท่ากันวะ ช่างมาเถอะพี่ปล่อยมันเอาข้างเดียวไปก่อนแล้วกันวันเนี้ย สวย เวลาเรากินแล้วเรามีความสุขเราก็กินไปเถอะทำไมตัวเล็กจังอะพี่ชาตรีขอบคุณค่ะ แหมน้องออมเดี๋ยวพี่ก็ตัวไม่เล็กแล้วค่ะ ผมไม่เล็กนะครับ อยากเลยอีกแล้ว อยู่เพื่อนคืออะไรอ่ะ เด็กเลี้ยงแมวสวัสดีค่ะโจคูฮัลโหลโลโลโหล เยี่ยมมาละ อยู่กับเพื่อนเหรอ อะอยู่กับเพื่อนอะไรอ่ะ เพื่อนไหนวะ ปัดขวาแป๊บปัดทำไมอ่ะไม่มีอะไรให้ดูหรอกพี่ ตะกี้เห็นคน เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ พระกูอยู่ไหนวะเพิ่งเอาขึ้นมาห้องเมื่อวานนี้ ใช่ไงเอาดีๆ user เห็นคนนอนด้วยเหรอ เชอซุกกิ๊กไว้ไม่รู้หรอกค่ะ user มันเป็นกิ๊กเชอค่ะไม่มีอะไรหรอกก็เป็นคนนั่นแหละเป็นกิ๊กเชอ กิ๊กเฉยๆ พี่ซอยเห็นด้วยเหรอ ไม่ใช่พี่ซอยดิซาเวตเลิฟเห็นด้วยเหรอ ในกระจกไงใครนอน ใครนอนไม่มี ไม่เห็นโอ้ไม่เห็น หันกล้องดิ ไม่มีโดนแกงหนึ่งหันไปทำไมเสื้อผ้าเชอกองเต็มเตียงเลยพี่จะดูเหรอ จะดูกันเหรอ ทุเรศทุลังมากเลยอะ ปั่นปั่น โอ้ยตกใจหมด นึกว่าเห็นกิ๊กเชอ
เขาจะรู้อะไร ฟังเขามา
อีกทีแหละ ยูทก็ไม่บวกเนาะ acting กิ๊กเชอ หรือว่าซุกไว้จริง เงียบๆนะเดี๋ยวเขารู้กันหมด
หาว่าฉันไปกับใครต่อใครบางทีแค่พูดหรือเปล่า บางทีแค่อัธยาศัยฉันก็มีแต่เธอ ก็รัก
เดี๋ยวเจอจริง สรุปอยู่ในห้องจริง
แค่เธอคนเดียวเธอก็รู้
บ้าไปแล้ว
ไม่จริง
ไม่จริงหรอก แย่แย่แย่ ขำอะไรกันโอ้ พ่อไม่ยิงหัวตายก็บุญแล้ว ยิ่งขึ้นมาบ้านนะพ่อก็คงบอกว่าปั้งตายตั้งแต่หน้าบ้านพี่ ขึ้นมาได้นี่เก่งมากเลยอ่ะ หล่อเดี๋ยวก็บิน ทำไมถึงบินเหรอพี่ มีอะไรให้บินอ่ะ ยากินยาลดความสวยบ้างนะ ทำไมถึงบินนะพี่ เป็นนกเหรอ งง มีอะไรให้บิน
ไม่สนให้เขาพูดไปเมื่อใจฉันมีเพียงแต่เธอเท่านั้น
ช่องหนูอ่ะ พ่อกับแม่ใครดุกว่า ซุกกิ๊กแล้วจะบินจริงเหรอ รีบออกไปดิเดี๋ยวบินเนี่ยแม่ ออกไปแล้ว คานออกไปนะเดี๋ยวเขาเห็น
ไม่ต้องใส่ใจเมื่อใจฉันมีเพียงแต่เธอ
แย่ อะไรเนี่ย เมื่อกี้ถามว่าพ่อกับแม่ใครดุกว่าใช่ไหมสวัสดีค่ะเชอรี่จ้าสวัสดีค่ะคนของใบหยกคนของเชอรี่ไม่ได้เหรอ
ไม่สนให้เขาพูด
จะบอกว่าใครดุวะ พ่อไม่ค่อยดุพ่อไม่ค่อยดุนะแต่ถ้าดุแล้วอ่ะจะดุมากดุแบบเชอไปไม่เป็นเลยดุจนเธอร้องไห้เลย คิดถึงเชอรี่ไปแล้วนะบุยบุยบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายไอ้น้องน้องเต้าเป็นคนของเชอรี่ด้วย เวลาพ่อดุเชอ ร้องไห้ได้เลยนะ user พ่อดุมากถ้าเขาโกรธเนี้ย แต่ว่าแม่ดุทุกวันค่ะ ดุจนชินแล้วเนี่ยดุจน ชินละ แต่พ่อไม่ค่อยไงแต่ถ้าวันไหนที่เขาดุคือ <laughs> น้ำตาคอเบ้า ทำเสียงจะได้ลูกเสือเลย ดุเพราะรัก หนูไม่เจอดื้อดิ เราอย่าดื้อ ตอนม.4 โดนดุบ่อยมากโดนจับเข่าคุยทุกวันเลยป้ามานี่เลยเข้าห้องมานี่จะมีเรื่องจะคุยด้วยเขาพูดอย่างเงี้ย เชอดื้อมาก กินข้าวยังกินแล้วค่ะพี่ ไม่เหลือสักเม็ดไอ้เต้าความรักเอ้ย ลิงเกาะต้นไม้ ดู user ปานะปะปากลับกล้องยังไงอ่ะอ๋อนี่ user เบาเสียงดิเพลงอ่ะหยุดกันได้ไหมล่ะ แล้วทำไมนี้ไม่มีเสียงอ่ะ <laughs> user ไม่ค่อยอ่านแชทออม อะไรอ่ะ user ตลกอ่ะทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ คือน้องรุ่นน้องเขาตีแบตค่ะ user แล้วลูกแบตมันหล่นวิตอรี่เมื่อกี้400เองตอรี่ลิงอ่ะแต่ว่าตอรี่ข้างหน้าตั้ง700เดี๋ยวดูใหม่ดิเฮ้ยตอรี่นี้ดูได้มาเดี๋ยวเขาจะหาชื่อเธอละใครอ่ะเพื่อนสนิทเชอแหละผู้ชาย กลับบ้านกับเชอทุกวันเลย มันขอติดรถแม่เชอไปลงหน้าปากซอยทุกวันเลยแม่แม่ขอติดรถไปลงหน่อยนะมันก็ขึ้นมาเลย งงอุ้ยเมื่อกี้400เอง ไหนดูดิ ดูได้นะเนี่ย400เนี่ย700ไอ้เบาหวานอะ เป็นคนตัวดำสวัสดีครับ ไหนดูดิ ชื่ออย่างวะ เอ้าทำไม อ๋อ หวัดดีครับไอซ์ต้นกล้าหวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะแบมแบมก็เซเว่น ฮาร์ดแครี่เฮ้ขอทิชชู่หน่อยเอาไปทำอะไรทิชชู่ ทำไง นั่นไงทิชชู่อยู่ข้างหลังอ่ะเอาไหมเดี๋ยวหยิบให้ สวัสดีวาวซ่า ปอซ่า ไหนอ่ะชื่ออะไรอ่ะเธอ น่ารักครับ ครับน้ำลายใหญ่ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงน้ำลายไหลอ้าวพี่นัทสวัสดีค่ะพี่นัท ฟองน้ำตรงนั้นอ่ะไอมายังเฮ้ย User ว่าเขาจะตั้งสวัสดีครับ user ว่าเขาจะตั้ง เธอจะตั้งชื่อว่าอะไรว่าไม่น่าใช่ชื่อเดิมไม่น่าจะใช้ชื่อเดิมหรอก น่าจะเปลี่ยนชื่อ PP สวัสดีค่ะ อูยากจัง ให้เธอไปนั่งทำโจทย์คณิตยังง่ายกว่านี้ มันไหนอ่ะ ถ้าเจอนะ user ใครชื่อใครชื่ออะไร ถ้าเจอนะ เขาจะกรี๊ด ฉันร้องกรี๊ดเลย ต้องหาท้ายๆเลยไหม เพราะว่าเขาน่าจะเพิ่งเข้ามาส่องเชอเพราะว่าเธอน่าจะเพิ่งเข้ามาส่องเขาเพราะว่าน่าจะอยู่ท้ายๆ ข้างล่างๆต้องเลื่อนสุดเลยไหมเนี่ย เพลงเป็นเพราะพี่น้องเลยไม่อินหน่อย เป็นเพราะพี่น้องเหรอ ใครเป็นพี่น้อง เป็นเพราะพี่น้อง เลยไม่อินอ๋อ ใครเป็นพี่น้อง ไลฟ์นานยังอ่ะ40 นาที41 วิหรือเปล่าใช่ค่ะ ไหนอ่ะคนไหนอ่ะเอ้าหมดแล้ว มาเลื่อนขึ้นถึงเวลาละ เอ้าหมดแล้วเหรอ หมดเลยจ้ะ เปเปอร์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 อันนี้ปะวะไม่ใช่ใช่ ไม่น่าใช่ไม่กดแล้วกัน นี่ไงพี่ไว้ครูไว้กินอะไรยัง พี่จะกินแล้วเนี่ยหมดจานแล้วเนี่ยดูไม่มีข้าวสักเม็ดเลยนะ ไม่ต้องล้างจานแล้ววันเนี้ยเชอกินสะอาดหมดแล้ว ไม่น่าใช่อันนี้ ดีแล้วใช่พี่แต่นี้เชอกินข้าวกุดอีฟไม่น่าใช่อันนี้ Hi my dear Hi อันไหนเนี่ย ไม่มีแววว่าจะเป็นเขาเลยอะ user ไม่มีแววว่าจะเป็นเธอเลยอะในเนี้ย อุ้มไปไหนไม่มาเล่นด้วยหรออุ้มไม่แน่ใจว่าลงไลน์หรือยังอะพี่ อุ้มเหรอ ไม่แน่ใจอะ ไทยเอา ไทยอุ้มกับมิกกี้มันเต้นนะเชอเปมันเล่า100คนละ100ไปเลยแต่มันไม่ยอมเต้นน่ะมิกกี้ดูอยู่ปะเนี่ยถ้าเต้นนะวันนี้ได้ดาวไปเยอะแล้ว กูพร้อมเปย์มากเลยเพื่อนน่ะ อาจจะไม่ใช่100เดียวก็ได้ มาวันแรกอาจจะได้ประมาณสัก หลายดาวไปเลยเนี่ย บอกให้เต้นก็ไม่เต้นเด ขี้อายจริงๆคนเรา ทำไมไม่เต้นล่ะเพื่อนไงพี่เชอก็เลยแบบ เอาไปเลยอย่างนี้ มันไม่ยอมเต้นน่ะแล้วเราไม่เต้นหรอพี่พักเต้นก่อนเดจะใส่ชุดไม่เรียบร้อยรอใส่ชุดที่แบบดีกว่านี้หน่อย มาหาต่อ ไหนวะ สวัสดีนะคะ user ไม่มีแววว่าจะเป็น สิงโตของเขาเลยอะเฮ้ยอุ้ยเจอแล้ว ปับ กดเลยจ้าเชอเต้นโชว์ดิ อะไรอ่ะ โอ้ยกับความพยายามของตัวเองจริงๆเลย แต่เขาจะรับไหมอีกเรื่องหนึ่ง น่ารักครับคนสวย เขาจะรับ เธอจะรับไหมอีกเรื่องหนึ่งแหละแต่ว่าเจอแล้วอะ เอ้าก็ไม่ได้หายากนี่หว่า ขำอะไรอะก็ไม่ได้หายากนี่หว่าพี่
สัญญาณดีกว่า งอกันไปก่อนเป็นไรพี่น้อง อย่างที่ว่าแหละ การหน้าแค่พี่น้อง ทีเดียวรอไว้แรงเลยเอ้า
เรียบร้อย ดูไม่ได้ด้วย กุชชี่บอยฮัลโหล พ่อหมีอบอุ่น ไอ้เต้าหมีไอ้เต้าหมี อันยองสวัสดีค่ะ ขอเวลา5 นาทีไม่ได้กินอะไรเลยครับได้เลยค่ะไปกินข้าวนะเดี๋ยวหิวนะ เฮ้ย เขาติดตามเธอตอนไหนวะเธอมาติดตามเขาตอนไหนไม่เห็นเห็นเลย สวัสดีค่ะ user วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน พอวันนี้สวยเมื่อวานสวยใช่ไหมพี่เมื่อวานสวยธรรมดาวันนี้สวยกว่าเมื่อวานพรุ่งนี้ก็ต้องปังอลังการกว่าวันนี้เหมือนกัน เราเล่นเราเล่นเราเล่นพรุ่งนี้เชอใส่ เสื้อยืดมา ชุดจะหมดแล้วพี่เลิกหวังกับชุดสวยๆของเชอหมดแล้ว เอาไว้เก็บไปเที่ยวบ้าง เอาให้เชอเก็บไปเที่ยวบ้างชุดอะ ใส่ให้ user ดูหมดแล้วเชอเลยไม่กล้าถ่ายรูปลงเลยนะ <laughs> พี่จิมสวัสดีค่ะ มีอีกตัวหนึ่ง ขอถ่ายรูปก่อนละกันเดี๋ยวใส่ให้ดู ขอใส่ถ่ายรูปก่อน สวัสดีค่ะพี่สมชาย เสื้อเชอไม่มีใส่แล้ว user ไม่ได้ซื้อเลย ยาดีสวัสดีค่ะไม่ซักเลยซื้อใหม่อย่างเดียวอ่ะ ไม่ใช่ซักสิซักดิใส่แล้วก็ซักไงแต่ว่า ไม่ค่อยคือชุดไหนที่ใส่ถ่ายรูปแล้วจะไม่ค่อยอยากใส่ต่อไงเพราะว่า เดี๋ยวมันซ้ำอ่ะอิเล็กตรอนสวัสดีค่ะผมน้องพี่ครับอ๋อน้องสมชาย อ๋อ มิทูโนยูประหลัดไกด์สวัสดีค่ะไม่ชอบใส่ซ้ำถ่ายรูปหรือว่าใส่ซ้ำให้คนอื่นเห็นอ่ะจะใส่ซ้ำแบบ แค่ ไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปกับคนที่แบบเอ้ยไม่ใช่ดิ ช่างมันพูดไม่ถูก แต่ก็ใส่อะเสื้อผ้าไม่งั้น โอ้โหไม่งั้นเชอคงแบบว่าไม่มีเงินใช้แล้วพี่ถ้าเชอซื้อเยอะขนาดนั้น <laughs> เอาดีๆรูปชุดไหนที่เชอถ่ายใส่ถ่ายรูปไปแล้วมันก็จะแบบเหมือนใส่ไปแล้วอะพี่เก็ตปะ แต่ก็ใส่ได้อีกแต่ว่านานๆทีจะเว้นระยะห่างในการใส่อะพี่ จะเอาชุดวนๆใส่แต่ว่าควรจะห่างกันหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันใส่ไปแล้วไง แต่ก็จะไม่ถ่ายรูปอีกนะชุดนั้นอะ ทุกวันนี้ที่เชอที่เห็นเชอไม่ลงรูปเพราะว่าเชอไม่มีชุดใส่ถ่ายรูปค่ะพี่หมดแล้วเข้าใจ ผู้หญิงเป็นอย่างนี้ทุกคนค่ะพี่ไม่ต้องคิดว่าเป็นเชอคนเดียวหรอก ก็เป็นกันเกือบทุกคนน่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีชุดใส่แล้วไม่มีรูปลงเลย
ย้อนเวลากลับไปก็คงยังเด็กไม่สนใคร
ผมชอบพี่นะใช่แหละใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมมันจะซ้ำไง
ใจสองเราคงต่างแต่ดูมันคงจะคิดไกลเวลามองมือสิจองเราเดียวรักไม่ได้ขอร้อง
ไม่ได้ใช้เงินเปลืองนะแต่ว่า ชอบอะไรใหม่ๆว่างั้นไม่ใช่พี่ ไลฟ์ถึงกี่โมงอู้ยาวเลยพี่ถ้าพี่อยู่ไหวพี่ก็อยู่นะเอ้ยไม่ใช่พี่ดิน้องถ้าน้องอยู่ไหวน้องก็อยู่เด้ไลฟ์ยาวเลยค่ะยาวแบบยาว user แอดมินเจอหลับคาห้องเจอทุกวัน คิดว่ายาวไหม บานาน่าโบ๊ทสวัสดีค่ะ
คงต่างแต่ดูมันคงจะคิดไกล เวลามองอย่าสิจ้อง
ฉันไม่เคยใส่เสื้อตัวไหนมาไลฟ์สดวะ
ถ้ามันน่ารักเกินไปถ้ามันน่ารัก
นี่ไงตัวนี้
ไปแค่ได้เห็นก็โดนใจ
ชื่อผมแก่ขนาดนั้นเลยอ๋อ
แต่คงทำได้ก็แค่มอง
<coughs> ยาว ฟิลถ่ายรูปต้องเสื้อผ้าใหม่ จะบอกว่าแก่ไหมหรอ ไม่ได้อะไรนะแต่ว่า นึกว่าอายุเยอะกว่าพี่เอ้ยนึกว่าเออใช่นึกว่าอายุเยอะกว่าพี่ไง บานาน่าบัวขอบคุณนะคะไม่เป็นไรตัวไหนใส่ก็สวยหวัดดีค่ะพี่ซัน ใช่พี่เวลาจะถ่ายรูปต้องใส่ชุดใหม่ถ่าย บ๊อบบี้สวัสดีค่ะถ้าไม่มีชุดก็ไม่ถ่าย ก็ไม่ลงแค่นั้น แค่ไม่ลง แล้วก็จะเพื่อนแล้วก็จะมีคนถามว่าทำไมไม่ลงรูป
ว่าสักวันต้องมีใครต่อให้ต้องแลกด้วยเงินทองไม่เคยมายุ่งเพราะคนเธอ
ไม่มีชุดใส่ถ่ายครับ จริงด้วยเพื่อนออมก็เป็นใบเฟิร์นอีกแล้ว ใบเฟิร์นที่เป็นต้นไม้ใช่ไหมพี่ถามมาตะกี้ใช่ ผู้หญิงเป็นเกือบทุกคนแต่ว่าไม่ได้เป็นทุกคนนะเกือบแค่เกือบ
ไปก็คงยังเด็กไม่สนใคร พี่ก็คงได้มองแต่ดู
เมื่อคืนลงไลฟ์ดึกไหมเที่ยงคืนกว่าๆมั้ง
ต่างแต่ดู
เขาลงไลฟ์กี่โมงเธอเมื่อคืนอะ
เวลามองอย่าสิจ้อง
จำไม่ได้แล้วอะ
มีเดียวขอร้อง ย้อนเวลากลับไปก็คงยังเด็กไม่สนใคร พี่ก็คงได้มองแต่ดูมันคงยังเล็กไป ใจของเราคงต่างแต่ดูมันคงจะคิดไกลเวลามอง